การหาจุดแข็งของธุรกิจเป็นกระบวนการที่สำคัญในการพัฒนาและปรับปรุงธุรกิจของคุณ เพื่อให้คุณสามารถก้าวหน้าและเติบโตในตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นนี่คือขั้นตอนที่คุณสามารถทำเพื่อหาจุดแข็งของธุรกิจตัวเอง หนึ่ง วิเคราะห์ตลาด ศึกษาและทำความเข้าใจตลาดที่คุณกำลังดำเนินธุรกิจอยู่รวมถึงกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าและคู่แข่งในอุตสาหกรรมนั้นหากคุณสามารถรู้ว่าทำไมลูกค้าจะเลือกใช้สินค้าหรือบริการของคุณแทนคู่แข่งคุณจะสามารถเน้นตรงจุดที่แข็งของธุรกิจคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง วิเคราะห์ความสามารถและทรัพยากรของคุณ พิจารณาความสามารถทางธุรกิจที่คุณมีอยู่รวมถึงทรัพยากรที่คุณสามารถนำมาใช้ในการดำเนินธุรกิจ เช่น ทรัพยากรการเงิน ทรัพยากรบุคคล ความรู้และทักษะที่คุณมีอยู่ และเทคโนโลยีหรืออุปกรณ์ที่คุณสามารถใช้ในธุรกิจของคุณเพื่อหาความแตกต่าง และประสิทธิภาพที่มากขึ้น สาม ศึกษาคู่แข่ง ศึกษาและวิเคราะห์ธุรกิจคู่แข่งในอุตสาหกรรมของคุณดูว่าพวกเขามีจุดแข็งอย่างไร และจุดอ่อนอย่างไรศึกษาวิธีที่พวกเขาใช้ในการตลาดการบริหารงาน และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการเพื่อใช้เป็นแรงบันดาลใจในการปรับปรุงธุรกิจของคุณ สี่ ตรวจสอบความพร้อมทางการเงิน ทำการตรวจสอบ และวิเคราะห์ความพร้อมทางการเงินของธุรกิจของคุณแนะนำให้ตรวจสอบรายได้ค่าใช้จ่ายและกำไรของคุณนอกจากนี้ประเมินการเงินของคุณเพื่อให้แน่ใจว่าคุณมีทรัพยากรทางการเงินเพียงพอสำหรับการพัฒนาธุรกิจต่อไป ห้า ตรวจสอบความพร้อมทางทรัพยากรบุคคล ประเมินทรัพยากรบุคคลที่คุณมีในธุรกิจของคุณรวมถึงความสามารถและทักษะของทีมงานหากคุณรู้ว่าทีมงานของคุณมีความแข็งแกร่งในด้านใดคุณสามารถใช้ความสามารถนั้นเป็นจุดแข็งของธุรกิจคุณ หก ศึกษาความต้องการของลูกค้า ศึกษาและเข้าใจความต้องการของลูกค้าของคุณสำรวจว่าลูกค้าต้องการสิ่งใดและคุณสามารถให้บริการแบบไหนที่ตอบสนองความต้องการของพวกเขาได้ดีที่สุด การให้บริการที่เหมาะสม และตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าอาจเป็นจุดแข็งของธุรกิจของคุณ เจ็ด นำเสนอคุณค่าที่แตกต่าง หากคุณพบจุดแข็งของธุรกิจคุณนำเสนอคุณค่าที่แตกต่าง และเป็นเอกลักษณ์ให้กับลูกค้ารู้จัก ทำให้ลูกค้าเห็นคุณค่าที่คุณสร้างขึ้น และเห็นผลประโยชน์ที่พวกเขาจะได้รับจากการใช้งานสินค้าหรือบริการของคุณ การหาจุดแข็งของธุรกิจตัวเองเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายามในการวิเคราะห์ และปรับปรุงคุณอาจต้องทำการทดลอง และปรับปรุงบ่อยครั้งเพื่อพัฒนาจุดแข็งของธุรกิจของคุณอย่างต่อเนื่อง